สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไทยลาวทุกๆคน วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทุกคน วันนี้บ่าวต้นเองอยากมา มาออกมาเตือนพี่ๆ เอฟ ซี คนไทยทุกๆคนเนาะ เพราะว่าตอนนี้มีอินฟลูเอนเซอร์และก็ youtuber แต่ก่อนก็ทำงานในประเทศไทย แล้วก็ไปโกงเพื่อนที่ทำมาหากินด้วยกัน แล้วกลับไปอยู่บ้าน คือตอนนี้เอาเมียออกมาหลอกลวงคนไทย บอกว่าเมียนี่โสดทุกคน นี่เลยเนาะ บอกว่าโสด แต่ว่าผัวเป็นคนถ่ายคลิปถ่ายรูปให้ หลอกคนไทยว่าโสด บ่าวต้นกลัวเหลือเกินครับ กลัวพี่น้องไทยโอนเงินไปให้ กลัวจริงๆครับผม เพราะฉะนั้นแล้วบ่าวต้นจึงออกมาเตือน บ่าวต้นไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ครับ คือโกงเพื่อน ยังไม่ไม่มีความรู้สึก ที่หลอกเพื่อน โกงเพื่อน โกงแม้กระทั่งเพื่อนที่ไปขอเมียให้เนี่ย ไปเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไปสู่ขอเมียให้นี่ โกงเพื่อน ยังไม่มีมันสำนึกเหรอครับทุกคน นี่คือเอาเมียเจ้าของออกมานะ เอาเมียออกมาหากิน บอกว่าเมียโสด เมียก็ทำตามที่ผัวสั่ง ผมกลัวพี่ๆคนไทยเนาะ โอนเงินไปให้เขา ทั้งๆที่เขายังอยู่กับครอบครัว ยังมีผัวอยู่ แต่เขามาบอกว่าโสด ผมกลัวเสียชื่อประเทศลาวครับทุกคน ผมไม่ได้อิจฉาใครนะครับ เออผมไม่ได้อิจฉาว่ามีผู้ติดตาม YouTube YouTube เยอะ ไม่ได้ไม่ได้อิจฉาว่ามีผู้ติดตามเพจเยอะ แต่ผมกลัวเสียประเทศลาวครับ เสียชื่อคนลาวครับ ถ้าผู้หญิงโสด อันนี้ผมจะไม่ว่าอะไรเลย อันนี้คือมีผัวอยู่แล้ว ผัวเป็นคนเขียนสคริปต์ให้ เขียนหัวข้อให้ เป็นคนถ่ายคลิปให้ มันบอกว่ามันรักประเทศไทย แล้วทำไมออกมาทำแบบนี้ รักประเทศไทย แต่ออกมาหลอกลวงคนไทย เหมือนผมนี่ทุกคน ผมไม่เคยหลอกลวงนะครับ ผมไม่หลอกครับ ผมไม่หลอกลวง แต่ผมไม่ได้พูดว่ารักประเทศไทย แต่จิตใจผมไม่ทำร้ายประเทศไทยครับ ไม่ทำร้ายคนไทย เออ สั่งให้เมียใส่ชุดนักเรียนลาว ออกมาว่าโสด ออกมาว่าผัวทิ้ง ทั้งๆที่อยู่ด้วยกันทุกวัน คงจะหาเงินจ่ายงวดรถ เนาะ มีหลายคนนะส่งให้ผม ถามผมว่าเขากล้าทำได้ยังไง ก็คนมันไม่มีมันสำนึกอะ คนไม่มีความรู้สึก ถ้าคนมันมีความรู้สึก มันไม่โกงแต่เพื่อนแล้ว มันไม่ทำมันไม่แม้กระทำกับเพื่อนตั้งแต่แรกแล้วครับ ดูดีๆนะครับทุกคนดูดีๆนะครับพี่น้องทุกคน เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมันหายากครับ เพราะฉะนั้นแล้ว คือบ่าวต้นไม่ได้ห้ามหรอกว่าไม่ให้โอนตังค์ให้เขาอะแต่ว่าอยากให้ดูดีๆคือ เขามีผัวอยู่เขาไม่ได้โสดเขาไม่ได้เลิกลา เขาไม่ได้เข้าโรงเรียนแต่ใส่ชุดนักเรียนเออแล้วก็โชว์เต้า โชว์หน้าอก เพื่อเรียกความสนใจจากคนไทย ผมเห็นแล้วโอ้โหผมก็คุยกับเพื่อนผมว่าทำไมกล้าขายเมียกิน ทำไมกล้าทำไมกล้าทำแบบนั้นทำไมกล้าหลอกลวงคนไทยทั้งๆที่ คนไทยด่า ตั้งแต่โกงบ่าวโบ้แล้ว ทำไมถึงกล้าทำแบบนี้อีกทำไมไม่มี ความรู้สึกว่าทำกระทำความผิดตั้งแต่แรก มาทำอีกรอบสอง บอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำ อ่ะไม่ได้ทำทำไมไม่ออกมาไม่ออกมาชี้แจงว่าไม่ได้ทำ ทำไมเงียบอ่ะ คนเรามันกระทำความผิด แล้วมัน หา ข้อ แก้ต่างไม่ได้มันก็เงียบไป ทุกคนนี่ไงเนาะโชว์แบบนี้แหละ โชว์แบบนี้แหละ สงสารหนูหน่อยหนูถูกผัวทิ้ง ไอ้คนนี้มันมันตัวคอนเทนต์อยู่แล้วครับ เออมันตัวคอนเทนต์อยู่แล้ว เออมันตัวหลอกลวงอยู่แล้ว เอาเงินเยอะๆก็ออกมาปั่นว่าทำงานในประเทศไทยได้เท่านู้นเท่านี้ ที่จริงมันไม่ได้ทำงานครับ ผมอยากให้พี่น้องคนไทยให้ดูให้ดีๆครับ ผมไม่อยาก ให้มีคำว่าสาวลาวหลอก เสียเงินหลายหมื่นหลายพัน ผมไม่อยากได้ยินคำนี้ครับทุกคนผมเลยออกมาเตือน ผมไม่ได้อิจฉานะครับ เพราะว่าคนเรามันความสามารถคนเราไม่เหมือนกัน การกระทำคนเราไม่เหมือนกัน แต่ว่าผมทำได้ไหมแบบนั้นผมก็ทำได้ครับเมียผมก็มีถ้าผมจะทำ แต่ผมละอายตัวเอง อืม ไม่อยากหลอกลวงคนอื่น เหมือนเขาทำ เมื่อเช้าก็ เอฟ ซี ส่งมา ผมเห็นแล้ว บางคนก็ถามว่ามันเป็นยังไงตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็สภาพก็ขายเมียกินเนาะ ขายเมียกิน ใส่ให้เมีย สั่งให้เมียแต่งโป๊ ใส่กางเกงขาสั้น โชว์หน้าอก เพื่อเรียกคะแนนความสงสารจากพี่น้องไทย ยังมีอีกหลายคนนะครับทุกคนเนาะ คนลาวยังมีอีกหลายคนเป็นแบบนี้ แต่ว่าผมไม่ไม่รู้จากเขา ผมพูดเฉพาะคนที่ผมรู้จัก แล้วก็มันเร็วสุดๆเนาะ เพื่อนผมก็ว่า บ่าวโบ้บ่าวแจ๊บก็ว่าว่าทำไมมันกล้าเอาเมียมาขายเมียเจ้าของกิน เมียเจ้าของนอนนอนอยู่ด้วยกันทุกวัน ร่วมสุขร่วมทุกข์ทุกข์ด้วยกันมาตลอด ไม่แปลกนะที่เขาว่าผัวมันโกงเมียมันก็โกง ไม่แปลกครับ เพราะว่าคือตอนนี้เห็นแล้วว่าผัวมันเป็นยังไง เมียมันก็เป็นอย่างนั้น เขาถึงอยู่ด้วยกันได้ครับ เขาถึงอยู่ด้วยกันได้ ถ้าคนไม่เหมือนกัน มันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับทุกคน ผัวโกงเพื่อนเนี่ย ถ้าเมียมันมีความละอายแก่ใจนะ มันอยู่ด้วยไม่ได้แล้ว เพราะว่ามีผัวขี้โกง มีผัวขี้โกง มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ครับทุกคน แต่อันนี้มันก็เหมือนกัน โชว์หน้าอก โชว์ชุดนักเรียน เพื่อเรียกยอดซับ ยอดไลค์ และก็เรียกยอดโอน เรียกยอดโอนจากพี่น้องไทย บ่าวต้นเชื่อนะว่ามีคนโอนเงินไปให้นะครับทุกคน บ่าวต้นเชื่อจริงๆ คือบ่าวต้นไม่ได้ห้ามนะว่าไม่ให้โอนเงิน คือแค่บ่าวต้นอยากบอกให้รู้ว่า คือเขาทำคอนเทนต์ ผัวให้ใส่สั่งให้ทำนะ สั่งให้ทำทุกอย่าง เมียก็เลยทำตาม คือตอนนี้ก็มีผู้ติดตาม สองแสน กว่า ซับสไครบ์ แล้วครับ เพจ โอ้โห ทุกคนเนาะ คนเรานี่มัน มันเป็นได้ขนาดนี้เลยเลย เพราะเงินมันเป็นได้ขนาดนี้นะ เป็นได้จนกุเรื่องขึ้นมา อืม ว่าเลิกลากัน สาธุขอให้มันเลิกลากันจริงๆ เนาะ มันหลอกลวงคนอื่น สิ่งที่มันไม่เป็นความจริง มันก็มาหลอกลวงคนอื่น ขอให้ได้สมพรปากครับ อ่ะ แค่นี้แหละทุกคน บ่าวต้นก็อยากออกมาเตือนพี่ๆ เอฟ ซี คนไทยทุกๆคน ให้ระมัดระวังในการ การโอนเงินโอนทองเนาะ การโอนเงินโอนทอง สร้างเรื่องเหมือนละครเนาะ ทำทำคอนเทนต์เหมือนละคร ผัวผัวทำกับเมียแบบกุเรื่องขึ้นมา เหมือนละครมากเนาะ คือบ่าวต้นถามว่าบ่าวต้นทำได้ไหมบ่าวต้นทำได้นะ แต่ว่าบ่าวต้นอาย อายตนเองเนาะ อายเจ้าของ อายความคิดเจ้าของ โอเคครับผม สวัสดีครับ